สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้สององศาหิมะกำลังตก มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตื่นมาเช้านี้นะคะ หิมะขาวโพลนเลย หิมะขาวโพลนเลยค่ะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์สององศาวันหิมะตกค่ะ หิมะขาวโพลนสนามหญ้าจากสีเขียวกลายเป็นสีขาวเลยค่ะ สวัสดีทุกๆ user เลยนะคะ วันนี้คุณแม่มีความสุขแล้ว เพราะคุณแม่ได้เล่นหิมะค่ะ มาเล่นหิมะด้วยกันนะคะ ลมก็แรง ลมก็เย็น แต่เตรียมพร้อมค่ะ เพราะว่ามีถุงมือมีหมวก ใส่กางเกงอย่างหนานะคะ ก็ถือว่าอากาศดีนะคะ เพื่อนๆ อากาศดีค่ะ สององศาสบายๆ ใส่เสื้อสามตัว สององศาสบายๆค่ะ ที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ที่ประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้าง เสียงลมนะคะ เสียงลมเสียงหิมะมา ลมแรงนะคะเพื่อนๆ มีทั้งลมมีทั้งหิมะเลยค่ะ มีทั้งลมมีทั้งหิมะเลยค่ะวันนี้ คุณแม่มีความสุขมากเลย วันนี้คุณแม่ได้เล่นหิมะ คุณแม่มีความสุขมากเลยค่ะ เล่นหิมะด้วยกันค่ะ หิมะเช้านี้นะคะ เพื่อนๆยังไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อคืนหิมะตกนะคะ เช้ามาประมาณสอง หิมะสูงสองเซนสามเซนเองนะคะ กลางวันนี้ตกมาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้หิมะกำลังตกอีกแล้วค่ะ ทักทายจากนอร์เวย์สององศาวันหิมะตกค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์แล้วเนาะ ปีนี้ หิมะมาช้าหน่อยค่ะเพื่อนๆ ปีนี้หิมะมาช้าหน่อยมาหลังคริสต์มาสนะคะ แต่ก็ <laughs> สวยไปอีกแบบนะเพื่อนๆ มาช้าแต่ก็มานะ เทวดาก็คงอยากจะบอกแหละค่ะว่า มาช้าแต่ก็มานะ นั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวพัดขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อน ขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ การเคาะจอเคาะใจ การคอมเมนต์ใดๆก็ตามค่ะ พัดมาถึงด้านข้างของบ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นด้านข้างของบ้านค่ะ ด้านหลังของบ้านก็จะมีต้นหิม อ่า ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่หน่อย เพื่อนๆดูระเบียงบ้านนะคะ พัดจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูระเบียงบ้าน นี่คือระเบียงบ้านด้านข้างของบ้านนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมหิมะตกทั้งคืน สูงแค่หนึ่งเซนเองนะ หิมะตกทั้งคืน สูงแค่หนึ่งเซนเองค่ะ ระเบียงบ้านขาวโพลนแล้วนะคะเพื่อนๆ ระเบียงบ้านขาวโพลนแล้วนะคะ หิมะกำลังตกหนักเลยนะคะเพื่อนๆหิมะกำลังตกหนักเลยค่ะ สวยไหมคะประเทศนอร์เวย์สวยไหมคะ ทักทายวันเสาร์ สององศาหิมะกำลังตกค่ะเพื่อนๆ ทักทายวันเสาร์ สององศาหิมะกำลังตก นี่คือหน้าบ้านนะคะ พัดพาเพื่อนๆเดินมาที่หน้าบ้าน เมื่อวานสนามหญ้าสีเขียวใช่ไหมคะ เมื่อวาน สนามหญ้าสีเขียววันนี้สนามหญ้าสีขาวแล้ว เห็นไหมคะ ทะเลสาบดำๆคือทะเลสาบ ท้องฟ้าก็จะเหมือนฝนตกเลยนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าอึมครึมเหมือนฝนตกเลยนะ แต่ตอนนี้หิมะตกนะคะ ตอนนี้หิมะตกแต่ท้องฟ้าอึมครึมเหมือนฝนตกใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจ ขอบคุณการกดให้กระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งในข้อในช่อง Renu in นอร์เวย์นะคะ ขอบคุณการให้กำลังใจจากเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ หิมะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆตกเบาบ้างแรงบ้างค่อยบ้าง หยุดบ้าง แต่ก็ ถือว่า ธรรมชาติ สรรสร้างธรรมชาติให้มานั่นเองค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนไลฟ์สดมีพี่สาวท่านหนึ่งบอกว่า สวัสดีทักทายนะคะ ชอบดูไลฟ์สดทุกครั้งเลยนะคะ ทันบ้างไม่ทันบ้างดูย้อนหลังบ้าง ก็ดีใจสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย